ดูสาวน้อยสอง สวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีจ้าท่านผู้ชม
ทำอะไรครับวันนี้
ตักทรายเล่น
นักมาเล่น
เล่นขายของ
<laughs> ทำอะไรก่อนเดีไซน์ไง
มาดูกันเดี๋ยวทำงานมาดูกันที่มาตามมาดูมา
ไป เดี๋ยวตามไปดูกัน ไป <laughs> ยิ่งเป็นหลายอย่างอ่ะเนี่ย ช่างปูนช่างสอบสถาปนิกก็ได้ โอ้โห
เนี่ย เตรียมอุปกรณ์ นี่
เฮ้ย
เราจะทำ
ทำอะไร
นี่เราทำไปแล้ว
อ๋อ อันนี้คือทำแล้วเหรอเนี่ย
นี่มัน นี่ก่อนทำมันเป็นอย่างนี้
โอ้
มาดูใกล้ๆ
นี่ยังไงใกล้ๆได้อ่ะดูใกล้ๆโอเค
นี่ไงก่อนทำมันรกอย่างนี้
โอ้
แล้วทีนี้น้ำมันชื้นมันแฉะ เราจะปูพื้นให้เสมอกันไง
น้ำมันชื้นมันแฉะ อ๋อ ปูพื้นนี่มันเสมอกันแบบนี้นะเหรอ
นี่แหละดูอยู่ตรงนี้ไม่ต้องดูคน
โอเคโอเค
แต่ก่อนนี้เราก็เลยเอาหินมาลองก่อน
อ่าฮะ
เราจะทำให้มันเสมอกันไง
ครับ ก็คือว่าปรับพื้นก่อนว่าเถอะ
ใช่ไง
อ๋อ
เนี่ยมันรกมันหญ้ามันเต็มเนี่ยตรงนั้นน่ะ
อ๋อ
หญ้าเต็มเลยน่ะ
ใช่
ก็เลยบล็อกเนี่ยทำบล็อกเอง
เป็นบล็อกเรียบร้อยนะ โอ้มีกำแพงเมืองจีนด้วยโอ้
ใช่ไง
แน่นอนอ่ะ อ้าวปรับพื้นระดับ แน่นอนจริงๆ
เราต้องปรับก่อน แล้วเราก็เอาบล็อกมาว่ามันพอดีไหม
อ๋อ บล็อก
ไปเอาบล็อกให้หน่อยสิ
ได้เลย ไปคุณโจนมันเดี๋ยวเราไปหยิบบล็อกให้สาว ผู้สาว ไป บล็อก นี่ไงบล็อกอยู่นี่ <laughs> เดินเลยไปนิดนึง สีแดงเลยนะ <laughs> มีอ่างน้ำเลย <laughs> อ่ะ บล็อกมาแล้วครับ
ก็ดูว่ามันพอดีไหม
โอเค
ถ้าเราเอาหินมากองเพราะว่าให้มันแน่นไงท่านผู้ชม
อ๋อ บล็อกวาง โอ้
ได้ไหมอย่างเงี้ย
ได้ โอ้โหเสริมดินเลย แน่นอนจริงทำเองเหรอบล็อกอ่ะ
คนอัดนั่นแหละทำ
เหรอ
คนที่สัมภาษณ์อยู่นั่นแหละทำให้
<laughs> อุตส่าห์หลอกถาม
ใช่ไหม
<laughs> ใช่ครับผม
ใครทำให้
เป็นคนทำเองนะบล็อกตัวนี้เรา คิดแบบขึ้นมาเองเราไม่ต้องไปสั่งซื้อเพราะว่าเราก็ทำได้อยู่นะ
นะ ก่อนจะทำเราต้องปรับพื้นให้เสมอกันใช่ไหม
เออ ใช่ ต้องปรับพื้นให้มันเท่ากัน